วันนี้เราจะมาเยี่ยมชมทางตำบลอโศก คือพระธาตุอโศกเจดีย์ สวนป่าสันติคุณ อันนี้คือรูปปั้น ไป ยังไป
คุณเพชรพิงค์ สารสิน
ไปยังไป
ห้อยหินอ่อน
ขออนุโมทนาสาธุการในความเพียรพยายาม ง่วงก็ช่างหัวมันเถอะ ไม่ได้ซื้อมันสักบาท
พระสีวลี องค์ใหญ่อยู่รอบเจดีย์
วันใหม่อาจจะสดชื่นแจ่มใส
นางสาวมาติ
เป็นเรื่องธรรมดา
มาติกาเอื้อ
เกี่ยวกับร่างกาย เกี่ยวกับธาตุ เกี่ยวกับอาหารที่บริโภคไป บางทีก็เกี่ยวกับการบริหารอิริยาบถไม่เหมาะสมไม่สม ที่สำคัญมากที่สุดก็คือเกี่ยวกับจิต มันยังมีพยาธิ มันยังมีอาการป่วยจิตใจ พระพุทธเจ้าว่าโรคทางกาย บางคนเป็น 10 ปี 20 ปีไม่เคยไข้
โอ้ ติดเขา
จนแก่เฒ่า จนตาย ไม่เคยป่วยไข้เลย ตายก็หมด หมดเชื้อหมดพลังงานไปก็มี แต่คนที่จะไม่เคยเป็นป่วยเป็นไข้ทางจิต ไม่มี ไข้ทั้งกลางวันไข้ทั้งกลางคืน อัญญตระ ขีณาสเวหิ
คือ
นอกจาก
มันอยู่ในหนังสาอยู่หน้าวัดเฮานะ
เออ มันสีขาว สีเหลือง
หมดไปสิ้น พวกเรายังเป็นคนไข้
ขอนไม้ไงเอ้ย
ทางจิตคนไข้ของอวิชชา มันจึงคุ้มดีคุ้มร้าย มันจึงยังไม่เป็น ถ้าใครมาบอกว่า
ข้างหนองพายว่าหลวงพี่ผมข้างหนองไม่ได้ จะเอาจากของเก่า จบการแสดงแล้วหลวงพี่
ไป มันรอบ
รอบบ่
รอบหมกซาก
เอาดอกไม้ คือเก่า ทำตัวอย่างนั้นแล้วต้องเอาดอกไม้ก่อนดีกว่า สีงาม สีสันสดใส โอ้ เพิ่นเฮ็ดท้องอยู่ข้างล่างนี่เนาะ นางไคร่ สุวรรณพันธ์ พร้อมบุตรหลาน แนวว่าหินเป็นก้อนนี่เนาะ เมื่อกี้เนาะ แน่นอน เขาเจ้ามีเงินสร้างนั่นสร้างนี่ถวายเนาะ คนทุกข์ก็บ่มีโอกาสที่จะถวายเด้ เพราะว่าเขาบ่มีเงินสิเฮ็ด แต่ว่าคนรวย คันว่าทำบุญยังรวย
เอาละ เอากระดาษเอาไป เห็นมันก็จะแอบนะ มันเลยเป็นทรมานกิเลส อดเอาทน
บอกแล้วนะคือ อ๋อ ช้าง ช้างอัลละเว
มาบวชมาฝึกมาฝน 3 ชั่วโมงผ่านไปแล้วเราก็มาไหว้พระ มาสวดมนต์ มาสาธยายบทพระธรรม มาบริหารจิตอีกแบบหนึ่ง การไหว้พระนี่นะ จะทำให้เกิดศรัทธา